9 สิ่งที่ต้องคิดก่อนเริ่มธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ให้กับผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทนะครับ หรือว่าท่านใดที่กำลังจะคิดที่ plan ที่จะสร้างโรงแรมหรือรีสอร์ทนะครับ เพราะว่า ทำไมผมทำเครื่องนอนใช่ไหมฮะแต่ว่าต้องมาพูดประเด็นนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับผมมีลูกค้าที่เป็นเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ วันนี้เองเนี่ยผมอยากจะมีข้อคิดนะครับสำหรับคนที่กำลังจะ เปิดโรงแรมรีสอร์ทนะครับหรือว่าคนที่เปิดอยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องคิดอะไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะสร้างโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยเราต้องถามตัวเราเองก่อนนะครับว่า ลูกค้าของเรานี่คือใคร นะครับ ไม่ได้บอกว่า อยู่ๆแล้วเรามีตังค์แล้วจะสร้างโรงแรมรีสอร์ทขึ้นมาได้ทันทีนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า ลูกค้าของเราคือใคร คนนี้เป็นคนทำงาน ลูกค้าของเราเป็นครอบครัว หรือ ลูกค้าของเราเป็นนักท่องเที่ยว มีอายุเท่าไหร่ รายได้ประมาณเท่าไหร่ เราต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ให้เคลียร์ตั้งแต่ต้น อันนี้เป็นข้อแรกที่เรา ต้องคิดก่อนเลยนะครับ ก่อนที่อีก 8 ข้อจะตามมาทีหลังที่ผมบอกวันนี้นะครับ ถ้าหากว่า เรายังไม่รู้เลยว่าลูกค้าของเราเนี่ยคือใครเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าความคาดหวังของคนที่มาพักกับโรงแรมเราเนี่ยเป็นยังไงถูกไหมครับ แต่ถ้าเรารู้เนี่ยเราจะรู้แล้วว่า เราควรจะทำรีสอร์ทแบบไหนนะครับแล้วก็ทำเกรดอะไรนะครับ ทีนี้ข้อแรกนะครับก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราคือใคร อันนี้อันดับแรกเลยนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าความคาดหวังของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ เกี่ยวเนื่องมาจากข้อที่1นะครับก็คือว่าหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าลูกค้าของเราคือใครเนี่ยเราจะได้มาวางเขาเรียกว่าวาง positioning นะครับหรือวางคอนเซปต์ของโรงแรมของเราเนี่ยจะได้ถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรายวัน หรือโรงแรมที่เป็นเกรด อย่างที่เป็นเกรดของโรงแรมนะฮะรายวันหรือ 3 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว หรือพูลวิลล่าก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าลูกค้าของเราคือใคร เราจะได้มาหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราจะได้มาทำโรงแรมเกรดให้เหมาะกับลูกค้าของเราที่เราตั้งเป้าหมายไว้ถูกไหมครับ ได้ 2 ข้อแล้วนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เรื่องของทำเล สำหรับเรื่องของทำเลเนี่ยสำหรับผมนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันต่างจากสมัยก่อนเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะสร้างโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยเราต้องสร้างในบริเวณที่มีสถานที่ท่องเที่ยวถูกไหมครับเพราะว่าเขาจะได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็มาพักกับรีสอร์ทของเรานะครับแต่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับทำเลเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า ถ้าเราทำคอนเซปต์ของโรงแรมรีสอร์ทของเราเนี่ยให้เป็น niche หรือว่าเป็นแบบเฉพาะเจาะจงกับกลุ่มลูกค้าของเราที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแล้วก็วางคอนเซปต์ให้ตรงกับเป้าหมายของโรงแรมกับลูกค้าของเราเนี่ยผมคิดว่าเราก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ นะฮะ ส่วนข้อที่ 4 หลังจากที่เรารู้แล้วว่า ลูกค้าของเราคือใครคอนเซปต์โรงแรมของเราเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ เรารู้ว่าทำเลของเราอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับเราจะได้วางคอนเซปต์ได้ถูกถูกไหมครับ ข้อที่ 4 ก็คือว่า ทีนี้เราต้องมาออกแบบโรงแรมนะการออกแบบโรงแรมของเราตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคอนเซปต์ของเรานั่นแหละครับว่า ลูกค้าของเราเป็นแบบไหนเนอะจะวางแบบ ออกแบบให้เป็นแบบสไตล์อบอุ่นสไตล์แบบ เป็นห้องพักแบบไหนเป็น ห้องพักรายวันห้องพัก5ดาวมีพูลหรือไม่มีสระว่ายน้ำหรือไม่จะมีสระว่ายน้ำในตัวหรือว่ามีสระว่ายน้ำที่เป็นส่วนรวมต่างๆเหล่านี้นะครับมันคือการออกแบบและแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับข้อที่5ที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เรารู้ว่าลูกค้าของเราคือใครเรารู้ว่าคอนเซปต์ของโรงแรมเราเป็นแบบไหนแล้วเรารู้ว่าทำเลของเราอยู่ที่ไหนหรือว่า สไตล์เป็นแบบไหนแล้วนะครับออกแบบพอออกแบบเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาดูว่างบประมาณของเราเนี่ยมีเงินเพียงพอหรือไม่เพราะว่ามันจะอะไรที่เราต้องเตรียมบ้างก็คือเราต้องเตรียมในเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้าง งบประมาณในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ที่อยู่ในโรงแรมอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือแม้แต่เครื่องนอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมารู้ ว่างบประมาณที่เราควรจะใช้เท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสไตล์ของโรงแรมรีสอร์ทของเราเราจะทำกี่ห้อง เพราะว่าเกรดของโรงแรมแต่ละเกรดที่เราจะทำหรือสไตล์ของโรงแรมที่เราจะทำเนี่ย เขาเรียกมูลค่าของห้องหรือสไตล์เนี่ย มันจะส่งผลกับ value ของห้องของเรา ให้มา match กับคุณภาพหรือว่าสไตล์ของลูกค้าของเราด้วยเพราะฉะนั้นงบประมาณเนี่ยเราต้องวางให้เหมาะสมนะครับอย่างง่ายๆงบประมาณของเครื่องนอนที่ผมทำให้ลูกค้าเนี่ยผมจะถามลูกค้าก่อนเลยว่า ลูกค้าเนี่ยทำเครื่องนอนทำโรงแรมเนี่ยเกรดอะไรผมจะได้แนะนำเกรดของเครื่องนอนเนี่ยให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเกรดโรงแรมที่เป็นรายวันโรงแรม3ดาวโรงแรม5ดาวหรือพูลวิลล่าเพื่อให้เหมาะสมกับความคาดหวังของลูกค้าของโรงแรมเห็นไหมฮะฉันใดก็ฉันนั้นครับอันนี้เครื่องนอนนะครับเพราะฉะนั้นโรงแรมเองเราก็ต้องรู้ว่าลูกค้าของเราคือใครอย่างที่ผมย้ำตั้งแต่ข้อแรกนะครับ ข้อที่6นะครับเรื่องของการขอใบอนุญาต เวลาเราจะทำโรงแรมรีสอร์ทไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับเราต้องขออนุญาตกับ ส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราอยู่นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราเปิดโรงแรมใหม่เดี๋ยวเราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าเราเปิดไปแล้วเนี่ย ลูกค้าจะมาพักหรือไม่นะบางคนเนี่ยก็คือว่าเกรงเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยกลัวว่าลูกค้าจะไม่พักก็เลยทำเป็นแบบ ห้องพักแบบธรรมดาไปก่อนหลังจากนั้นเสร็จแล้วพอมีลูกทำลูกค้าเริ่มติดก็เคยไปจดทะเบียนทีหลังแต่ว่าผมแนะนำว่า ถ้าเราตั้งใจทำแล้วเนี่ยทำให้ครบจบตั้งแต่ต้นขอใบอนุญาตต่างๆให้ครบตั้งแต่ต้นถ้าไม่ทราบก็ลองไปติดต่อ ที่เป็นหน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับอันนี้เขาจะรู้อยู่แล้วแล้วเขาจะมาตรวจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของ สาธารณสุขต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ครบจบนะครับตั้งแต่ต้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบ มาทำทีหลังเนี่ยมันจะมีวุ่นวายแล้วต้องมาแก้ปัญหากันทีหลังซึ่งผมก็ไม่แนะนำนะครับ ส่วนข้อที่7นะครับเรื่องของทีมงานบริหารเราต้องรู้ก่อนว่าโรงแรมของเราในกี่ห้องเราบริหารเองเนี่ยได้ไหมอย่างเช่น10ห้องบริหารเองได้ไหมครอบครัวเราทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ไม่มีปัญหาถูกไหมฮะแต่บางคนเราจะทำเกรด5ดาวเพราะฉะนั้นผมแนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าโรงแรมที่มีความคาดหวังลูกค้าสูงๆเนี่ยผมแนะนำให้ จ้างทีมงานที่เป็นมืออาชีพจ้างผู้จัดการหรือว่าทีมงานโรงแรมที่เคยทำงานโรงแรมมาในการบริหารแล้วก็จัดการกับรีสอร์ทของเรานะครับส่วนเราก็คือเก็บเงินนะครับโอเค ข้อที่8นะครับกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาด ถ้า เจ้าของโรงแรมรีสอร์ทที่มาคุยกับผมเนี่ยผมจะแนะนำข้อนี้อยู่แล้วว่า ถ้าโรงแรมของเรารีสอร์ทของเรานะครับทำได้ดี บางครั้งนะครับ การทำการตลาดเนี่ยบางลูกค้าเนี่ยเขาจะช่วยเราในการทำการตลาดนะครับเอาง่ายๆนะครับ อย่าลืมว่าลูกค้าคนที่2นะครับ เขาจะมาดูว่าลูกค้าคนที่1ที่เขามาพักเนี่ยรีวิวรีสอร์ทโรงแรมเราว่ายังไงนะครับ ถ้าเขาประทับใจโรงแรมรีสอร์ทเราคนที่1นะครับประทับใจโรงแรมรีสอร์ทเราเขาจะไปป่าวประกาศให้ชาวโลกรู้ว่ารีสอร์ทของเราเนี่ยดียังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเครื่องนอนที่ผมทำให้เนี่ย ผมจะสอบถามว่าโรงแรมเนี่ยมีความคาดหวังยังไงกับลูกค้าแล้วก็คอนเซปต์ของโรงแรมเป็นแบบไหนผมจะได้จัดเกรดของเครื่องนอนให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า สิ่งที่เราจัดเตรียมให้กับลูกค้าอย่างเช่นเครื่องนอนเนี่ยลูกค้ามีความสุข happy แล้วรีวิวได้ดีเพราะฉะนั้นเจ้าของก็ happy ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้า happy เขาจะไปโฆษณาให้เราเองเราไม่ต้องไปยิง ad ไม่ต้องไปยิงใน Facebook TikTok หรือว่าใน YouTube ไม่เลยครับเขาจะไปทำให้เราเองโดยอัตโนมัติแต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มั่นใจเราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการยิง ad โฆษณาจากช่องทางต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนะครับไม่ว่า Facebook TikTok หรือว่า YouTube เดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมายนะครับหรือ Google นะครับ ข้อที่9นะครับ ประสบการณ์ของลูกค้านี่สำคัญนะครับอย่าลืมว่าลูกค้าเข้ามาพักกับเราเนี่ย เขามาพักเนี่ยเขามีความคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า ประสบการณ์ที่เราจะให้กับลูกค้าหรือว่า customer experience นะครับเขาจะได้หลังจากเราผมแนะนำโรงแรมต่างๆครับเวลามาคุยกับผมเนี่ยผมบอกว่าในโรงแรมของเราอ่ะมีจุดที่เกี่ยวว่าถ่ายเซลฟี่ไหม ถ้าโรงแรมของเรามีจุดถ่ายเซลฟี่และเป็นเอกลักษณ์นะครับเวลาเขามาพักนะเขาก็จะเซลฟี่แล้วก็ไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆอันนี้แหละครับมันจะช่วยให้ลูกค้าว้าวแล้วก็ มันจะเป็นจุดที่โฆษณาให้เราไปในตัวเห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับส่วนข้อ ทั้งหมดนะครับ8ข้อนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ ลูกค้าของเราคือใคร หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวางคอนเซปต์ของโรงแรมของเรานะครับ แล้วก็เลือกของทำเลหรือว่าทำสไตล์โรงแรมให้เป็นเอกลักษณ์อันนี้ก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่ 4 เรื่องของการออกแบบนะครับ ให้มันเหมาะสมกับความคาดหวังของลูกค้าของเรา แล้วก็งบประมาณของเรานะครับ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของการ ขอใบอนุญาตต้องทำนะครับ ตั้งแต่ต้นไม่ต้องมามีปัญหาทีหลังนะครับ ข้อที่ 7 ก็คือเรื่องของการวางแผนเรื่องของทีมงาน หรือ เราจะบริหารงานเองก็แล้วแต่นะครับ ต้องวางแผนให้เคลียร์ตั้งแต่ต้น ข้อที่ 8 เรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดถ้าเราไม่มีความรู้ตอนนี้ก็เริ่มศึกษานะครับ เปิด Facebook ก็เริ่มโพสต์ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนี่แหละครับ โพสต์กันเลยให้ลูกค้าได้เห็น story ของเรานะครับ ข้อที่ 9 ประสบการณ์ของลูกค้าอย่าลืมว่าลูกค้ามาพักเนี่ยเขาต้องมีจุดเช็คอิน จุดที่ถ่ายรูปว่ามันเอกลักษณ์ของโรงแรมเราอันนี้สำคัญนะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย 9 ข้อตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ลองเอาไป apply ใช้กับโรงแรมของเรารีสอร์ทของเรานะครับ ผมเองนะครับ ผลิตเครื่องนอนให้กับโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็ทั้งลูกค้าปลีกและลูกค้าส่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดนะครับ สนใจเกี่ยวกับเครื่องนอนนะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ ยินเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูเตียงที่นอนท็อปเปอร์หมอนผ้าปูที่นอนผ้าห่มผ้านวมเสื้อคลุมรองเท้า slipper ต่างๆ มีครบทุกอย่างนะครับ หากมีโอกาสให้เลอรีนรับใช้นะครับ อย่าลืมทักเข้ามานะครับ วันนี้ก็ฝากเคล็ดลับ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ